สวนสาธารณะใจกลางหมู่บ้าน อนุสาวรีย์ผู้กล้า ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองของรัสเซีย ปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งถึงหนึ่งเก้าสี่ห้า สมัยรบกับเยอรมัน ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางหมู่บ้านเป็นอนุสาวรีย์ผู้กล้า อนุสาวรีย์ผู้กล้าของรัสเซียนี่จะมีทุกหมู่บ้านเลย ส่วนตรงนี้ก็ดอกลาเวนเดอร์ ปีนี้เพิ่งเห็นปีแรก เขาเพิ่งปรับสวนสาธารณะใหม่ เดี๋ยวพอหญ้าขึ้นสูงๆ เดี๋ยวก็จะมีคนทางการเขามาตัด <laughs> ดอกลาเวนเดอร์ เด็ดใบเข้ามาขยี้แล้วก็มาดมมากินลาเวนเดอร์เลย กลิ่นออกก็หอมใบ ตอนนี้กำลังออกดอก ต้นหนาวและต้นหนาวแหละ ต้นหนาวก็จะออกดอกช่วงต้นหนาว กันยา ตุลา ตุลาน่าจะเริ่มแก่แล้ว หอมขนาดใบยังหอมเลยอะ เอามาขยี้ดมดู อืม ตรงนี้ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ โอ้ เขาร่วงแล้วนะ ใส่เริ่มแก่แล้ว อืม ยังไม่แก่ ยังไม่แห้ง แต่หอมอ่ะ อือหือ หอม หอมดอกยันใบเลยอ่ะ สงสัย สงสัยต้องได้หามาปลูกแล้ว มีอยู่หน่อยนึงสวนสาธารณะเขาก็จะมีอนุรักษ์ต้นไม้เนาะ เขาไม่ค่อยตัด เย็น เวลาลมแรงๆก็น่ากลัวอยู่ เพราะถ้าไปเดินใกล้ๆ ส่วนตรงอนุสาวรีย์ผู้กล้าเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นเงี้ยจะเป็นแก๊สจุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ดับ จะมีทุก ก็ไม่เชิงทุกหมู่บ้าน เกือบทุกหมู่บ้าน ที่แบบหมู่ หมู่บ้านใหญ่ๆหน่อยเนาะ ก็จะมีอย่างเงี้ย จุดแก๊สอย่างเงี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางที <laughs> เคย เคยนึกนะ เอ๊ะ ชาติที่แล้วสงสัยเราเป็นคนรัสเซียแล้วมั้ง ถึงได้กลับมาอยู่ที่นี่ และมีครอบครัวอยู่ที่อำเภอนี้ หมู่บ้านนี้ จังหวัดนี้ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีประชากร ตามสมโนครัวหมื่นกว่าคนเอง แต่ทุกวันนี้ก็มีเด็กเด็กเกิดขึ้นเยอะ และรุ่นใหม่ๆเขาก็ไปทำงานในตัวเมือง แล้วก็ไปเมืองใหญ่ๆอย่างมอส มอสโกอย่างเงี้ย สังเกตดูนะ คนรัสเซียเขาไม่ค่อยชอบเดินกันนะ พอเขาแก่ตัวมาอย่างเงี้ย โอ้โห หุ่นนี่เป็นตึกเลยอะ <laughs> แต่คนทางยุโรปเนาะ เขาชอบเดินกันเนาะ เดินออกกำลังกาย ประเทศกว้างเกินไปอ่ะ การพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมอย่างเงี้ย ไม่ทั่วถึง เพราะงบประมาณมันต้องแตกกระจายไป เลยไม่ทั่วถึง ถ้าประเทศเล็กๆเงี้ย ถ้าไม่คอร์รัปชันนะ เขาก็จะทั่วถึง เหมือนทางยุโรปเนี่ยสวยสะอาดเนาะ เย็นน่าเดินทางยุโรป สังเกตดูนะ คนรัสเซียเขามีความสุขในการกิน กินแล้วก็นอนอยู่บ้านนะ เขาไม่ค่อยมาเดินกันน่ะ กินนอนอยู่บ้าน ส่วนคนแก่ผู้หญิงก็จะมานั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ย มีเก้าอี้อยู่หน้าบ้านมานั่งคุยกับเพื่อนบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านเงี้ย เขาก็ไม่พากันเดินเนาะ ส่วนมากเลยอะ ประมาณคนแก่นะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โห อ้วนแบบอ้วนเป็นตึกอะ ความสุขของคนรัสเซียคือการกิน พามาดูสวนสาธารณะและอนุสาวรีย์ผู้กล้า นี่ตรงนี้ก็เป็นเขาจะสลักรายชื่อทหารผู้กล้า ธงชาติปิวๆนี่ก็สีประจำหมู่บ้านที่อยู่ แดงเขียว เวลาคนในหมู่บ้านเขาแต่งงานนะ เขาก็จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่ณจุดนี้ เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาเกิดที่นี่ เขาเรียนที่นี่ แล้วเขาแต่งงานที่นี่ เขาจะมาถ่าย wedding กัน เอาไว้เป็นที่ระลึกว่าที่นี่คือบ้านเกิดของเขา ทุกอย่างเนาะ มีทุกอย่างทุกประเทศมีข้อดีข้อเสีย ทุกที่ ห้าสิบห้าสิบ ไม่ดีเสมอไป ส่วนตรงนี้ก็จะมี ซูเปอร์มาร์เก็ต แบรนด์ มักกะซีน เป็นคล้ายๆกับ โลตัสเล็กบ้านเราอะ โลตัสเล็กบิ๊กซีเล็กบ้านเรา พาเพื่อนๆมาดู สวนสาธารณะ อยู่กับอนุสาวรีย์ผู้กล้า ของรัสเซีย